สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS โฟกัสไต้หวันกับผมวิรทัศน์ศรีสมบัติครับ คุณผู้ชมครับ เมื่อบ่ายวันนี้กองบัญชาการยุทธภูมิฝั่งตะวันออกของกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีน ออกแถลงการเสร็จสิ้นภารกิจฝึกซ้อมทางทหารแล้ว อย่างไรก็ตาม จีนจะยังคงจับตาสถานการณ์ช่องแคบไต้หวันอย่างต่อเนื่อง เมื่อบ่ายวันนี้กองบัญชาการยุทธภูมิฝั่งตะวันออกของกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีน ประกาศบรรลุภารกิจฝึกซ้อมทางทหาร อย่างไรก็ตาม จีนยังไม่มีการประกาศอย่างแน่ชัด ว่าการซ้อมรบที่มุ่งต่อไต้หวันได้เสร็จสิ้นลงแล้วสำหรับผลสำเร็จการฝึกซ้อม 10 ประการของจีน กระทรวงกลาโหมไต้หวันกล่าวว่า ประชาชนควรมองการยั่วยุของจีนอย่างมีเหตุผล ล่าสุดกองทัพไต้หวันได้เผยแพร่วิดีทัศน์การเผชิญหน้ากันระหว่างเรือรบจีนและเรือรบไต้หวัน ทั้งสองฝ่ายติดตามความเคลื่อนไหวของกันและกันอย่างใกล้ชิด กองทัพไต้หวันได้ประกาศว่าจนถึงเวลา 17 นาฬิกาของเมื่อวานนี้ ไต้หวันพบเรือรบจีน 10 ลำ และเครื่องบินรบจีน 36 ลำ โดย 17 ลำรุกล้ำเส้นกึ่งกลางระหว่างช่องแคบไต้หวัน ผู้เชี่ยวชาญมองว่าภารกิจฝึกซ้อมทหารนี้อาจลากยาวจนถึงการประชุมพรรคคอมมิวนิสต์จีนครั้งที่ 20 เมื่อวันที่ 9 สิงหาคมที่ผ่านมาตำรวจไทยนั้นบุกทลายแก๊งค้ามนุษย์และช่วยเหลือเหยื่อไว้ทั้งหมด 23 ราย โดยแก๊งนี้ทำตัวเป็นนายหน้าหาหญิงสาวชาวไทยและชาวเวียดนาม ช่วยดำเนินเรื่องขอเอกสารเพื่อเข้ามาศึกษาและทำงานอย่างถูกกฎหมาย หลังจากเดินทางมาถึงไต้หวันแล้ว พวกเธอจะถูกกักขังและบังคับให้ค้าประเวณีเพื่อใช้หนี้ให้กับนายหน้า ตำรวจใช้เครื่องมือพังกุญแจล็อกประตูอาคารหลังนี้ ซึ่งตั้งอยู่หน้าสถานีรถไฟไถหนัน พบหญิงสาวชาวไทยและชาวเวียดนาม 23 คน ถูกหลอกว่าจะได้มาเรียนหนังสือหรือทำงานที่ไต้หวัน แต่กลับถูกแก๊งนี้กักขังหน่วงเหนี่ยว และบังคับให้ขายบริการทางเพศ โดยแก๊งนี้จะออกค่าใช้จ่ายในการดำเนินการเดินทางเข้าไต้หวันอย่างถูกกฎหมาย จากนั้นบังคับให้ขายบริการทางเพศเพื่อใช้หนี้ หลังจากติดตามพฤติกรรมมายาวนานกว่า 11 เดือน วันที่ 9 สิงหาคมที่ผ่านมา ตำรวจเข้าจับกุมนายหวังและสมาชิกแก๊ง หลังสืบสวนพบว่าหญิงสาวที่หลอกมาจะถูกส่งไปขายบริการที่จางฮว่าและเถาหยวน หญิงสาวเหล่านี้ถูกกักขังให้อยู่ในห้อง พร้อมมีกล้องวงจรปิดติดตามความเคลื่อนไหว และสามารถติดต่อกับนายจ้างผ่านแอปพลิเคชันมือถือเท่านั้น โชคดีที่ตำรวจรวบรวมหลักฐาน และบุกทลายแก๊งดังกล่าวไว้ได้ ช่วยเหลือหญิงสาวไว้ได้ทั้งหมด พร้อมรวบตัว 6 ผู้ต้องหา ส่งตัวดำเนินคดีข้อหาค้ามนุษย์และกักขังหน่วงเหนี่ยว จากผลกระทบของโรคระบาด ประกอบกับประเทศ Indonesia หยุดส่งแรงงานมาทำงานในไต้หวันชั่วคราว ทำให้หลายครอบครัวในไต้หวันขาดผู้อนุบาลมาดูแลผู้สูงอายุ ด้วยเหตุนี้กระทรวงแรงงานจึงประกาศขึ้นค่าแรงขั้นต่ำให้กับแรงงานที่เดินทางมาทำงานใหม่ หรือต่อสัญญาจ้างจากเดิม 17,000 เหรียญเป็น 20,000 เหรียญต่อเดือน มีผลตั้งแต่วันที่ 10 สิงหาคมนี้เป็นต้นไป ตลอด 8 ปีของการทำงานที่ไต้หวัน ผู้อนุบาลชาว Indonesia รายนี้ ดูแลผู้สูงอายุท่านนี้ด้วยความตั้งใจมาโดยตลอด จนเป็นที่ไว้วางใจของนายจ้าง แต่เนื่องจากผลกระทบจากโรคระบาด ประกอบกับนโยบายค่าหัวคิวแรงงานศูนย์เหรียญของ Indonesia ทำให้ไม่มีแรงงานจาก Indonesia เข้ามาทำงานในไต้หวัน ด้วยเหตุนี้ตั้งแต่เมื่อวานนี้เป็นต้นไป กระทรวงแรงงานจึงประกาศขึ้นค่าแรงขั้นต่ำของผู้อนุบาลต่างชาติ จากเดิม 17,000 เหรียญเป็น 20,000 เหรียญไต้หวันต่อเดือน ทางการ Indonesia ก็กลับมาพิจารณาเปิดตลาดนี้อีกครั้ง
很谢谢他们呐，因为这个就是对我做到印尼那边也是一定很多的。
他们的薪水提高了，那他们就会比较愿意留下来。
กระทรวงแรงงานย้ำว่าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเป็น 20,000 เหรียญต่อเดือน ไม่ว่าจะเป็นลูกจ้างใหม่ ลูกจ้างที่ต่อสัญญา หรือลูกจ้างที่เปลี่ยนนายจ้าง และเพื่อลดภาระของนายจ้าง กระทรวงแรงงานจ่ายเงินช่วยเหลือนายจ้างรายได้ต่ำและปานกลาง 3,000 เหรียญ และนายจ้างทั่วไป 1,500 เหรียญ เป็นเวลา 4 เดือน นอกจากนี้กระทรวงแรงงานยังแนะนำว่าหากแรงงานต่างชาติทำงานครบ 3 ปีและ 6 ปี นายจ้างควรขึ้นค่าแรงให้พวกเขา 1,000 เหรียญต่อเดือน เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจในการทำงานต่อ อย่างไรก็ตามการสำรวจของกระทรวงแรงงานพบว่ามากกว่า 50% ของนายจ้างยอมจ่าย 23,000 เหรียญต่อเดือน เพื่อจ้างผู้อนุบาลต่อไป เนื่องจากกังวลว่าผู้อนุบาลไม่อยากทำงานต่อ แม้ไม่ได้ระบุในสัญญา แต่นายจ้างก็เพิ่มค่าแรงให้ พบกับ PTS โฟกัสไต้หวันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ